ทีนี้มาดูตัวนี้ มีปัญหากันเยอะนะ แบบบันทึกข้อมูลบุคคล อย่างแรกให้ใส่รหัสประจำตัวสอบ บางคนถามว่าใส่อาราบิกได้ไหม คือตัวอย่างที่เขาให้มามันเป็นเลขไทย พี่ปูแนะว่าให้ใส่เป็นเลขไทยนะคะ ให้มันสอดคล้องกันเนาะ เลขบัตรประชาชนอะไรใส่ไป เขียนที่ไหน ไม่ใช่เขียนบอกว่าเขียนที่บ้าน อันนี้ไม่ ไม่ได้นะ อาจจะแบบจังหวัดอะไร หรือสถานที่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าเขียนที่บ้านไม่เอานะ วันที่ก็ปกติเลย ชื่อเรา นามสกุล ชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อเล่น สัญชาติ ปัจจุบัน แล้วก็สัญชาติตอนเกิด ศาสนา ตัวนี้ ตัวนี้นะ สมัครสอบหลักสูตรหรือตำแหน่ง อันนี้ก็ถามกันมาเยอะ ของเราเป็นหลักสูตรนักเรียนนายสิบตำรวจนะคะ หลักฐานการทหาร หลายๆคน พี่ครับทำหาย ใช้อะไรแทนได้บ้าง ทำหายก็ต้องไปขอใหม่นะคะ ไป พี่ก็ไม่แน่ใจว่าต้องไปแบบที่อำเภอไปหาสัสดีหรือเปล่า แต่ก็คือให้ไปที่เดิมอ่ะ ที่เราเกณฑ์ทหารมาแล้วอ่ะ ให้ไปที่นั่นนะคะ ให้เขาออก ไม่รู้ว่ามันจะมีเป็นใบแทนหรืออะไรยังไงนะ แต่มันต้องใช้นะคะ ทีนี้ภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้าน ทะเบียนบ้านเราอะไรให้ใส่ตามนี้นะคะ และปัจจุบันเป็นอะไรให้ใส่ เขาบอกว่าให้ใส่ครบทุกช่องนะคะ อันไหนไม่มีอย่างเช่นถนนของเราไม่มี ก็ให้ขีด แล้วพอมาด้านหลังนะ มันจะมี เรื่องถามว่า เคยต้องคดีอาญาไหมอย่างเงี้ย ก็ถ้าไม่เคยไม่ต้องขีด ให้เขียนว่าไม่เคย เข้าใจไหม บางจะสับสนแบบ แล้วอันไหนที่เราไม่มั่นใจ พี่ปูแนะว่าให้เว้นไว้ เว้นไว้เลย เพราะว่าเรื่องขีดกับไม่ขีดมันนิดเดียวเราไปเติมเอาได้นะ อันไหนที่ไม่มั่นใจอ่ะเว้นไว้ก่อน แต่อย่างอื่นก็คือเป็นของเราอ่ะก็ขีดไปได้เลยนะคะ หรือเขียนไปเลยนะ นี่นะคะ เอกสารเพิ่มเติมก็คือสำเนาบัตรประชาชนของเรา บิดามารดาภรรยานะ มีอะไรบ้างนะคะ ใบทะเบียนสมรสถ้าใครแต่งงานแล้วนะ ถ้าเรายังไม่ได้อะไรก็ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องขีดนะ อันนี้ก็เป็นบิดามารดานะคะ เนี่ยที่บอกว่าเคยมีประวัติทางคดีอาญาหรือคดีแพ่งข้อหา ถ้าไม่มีก็เขียนว่าไม่เคยเนาะ แล้วข้างหลังก็คือก็เว้นไว้ เพราะเขาบอกถ้ามีก็เว้นไว้เลยไม่ต้องอะไรนะ สมาชิก ประวัติครอบครัว อันแรก พี่น้องร่วมบิดามารดา คือคนที่มีพ่อแม่เดียวกันกับเรา เพราะบางคนมีพี่น้องหลายคนอาจจะต่างพ่อหรือต่างแม่ อันนี้เขียนแค่พี่น้องที่พ่อแม่เดียวกันนะคะ มีแค่ไหนเขียนแค่นั้น ส่วนใครบอกว่าผมลูกคนเดียวพี่ปู เขียนไงเดีย ก็ไม่ต้องเขียนไง ลูกคนเดียวก็คือไม่มีแล้ว คนเดียวนะคะ ก็ไม่ต้องเขียน ทีนี้มาญาติ ใครที่เป็นญาติ ก็ลุง ป้า น้า อา มีไม่เยอะก็เขียนเท่าที่มี มีเยอะก็เขียนเท่าที่เขาให้มาแค่นี้ ไม่ต้องเขียนเยอะไปกว่านี้นะ เขียนไม่ครบก็ได้นะคะ พี่ปู ของพี่ปูเองเขียนไม่ครบนะ ส่วนตัวนี้ค่ะ ก็คือบุคคลที่เราติดต่อด้วยเสมอ สนับสนุนการเงินที่ไม่ใช่ผู้รับรอง ไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาหรือนายจ้าง ก็คืออาจจะเป็น เป็นเพื่อนหรือเป็นใครที่ไม่ใช่สามคนเนี้ยที่ไม่ใช่ที่เขาเขียนมา ให้เป็นคนอื่น การศึกษา จบที่ไหนยังไง มีอะไรเพิ่มเติมไหม ถ้าไม่มีก็หยุดแค่นั้น ถ้ามีก็เขียนไป ปัจจุบันทำงานอะไร ก็เขียนลงไปนะคะ ประวัติเคยรับราชการหรือเปล่า มีความรู้ความสามารถพิเศษอะไรบ้าง เคยทำงานในหน่วยงานอื่นนอกงานราชการแล้วถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดหรือไม่ เขียนมา นี่นะคะ มีหลายอย่าง เคยถูกฟ้องว่าทำผิดอาญาหรือไม่ ถ้าไม่เคยก็เขียนไม่เคยนะ อันนี้ล้มละลายเคยไหม ไม่เคยก็เขียนว่าไม่เคย นี่พิทักษ์ทรัพย์ ล้มละลาย ฟ้องร้องคดีแพ่ง มีไหม อันนี้ของน้องเองนะคะ พี่ปูก็บอกไม่ได้นะ เนี่ย เป็นกรรมการพรรคการเมืองหรือสมาชิกพรรคการเมืองหรือไม่ แล้วก็ลงชื่อเรานะคะ ผู้สมัคร หากมีการปลอมหรือใช้เอกสารปลอมไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่อาจจะถูกดำเนินคดีอาญาจนถึงที่สุดนะคะ